ผู้หญิงคนไหนที่ได้ต่อกับชายคนนี้จะพบรักแท้ในวันถัดไป และในวันแต่งงาน พวกเธอก็มักจะเชิญเขาไปร่วมงาน ทุกครั้งที่เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้ มันก็มักจะตกไปอยู่ในมือของแฟนเก่าของเขาเสมอ ด้วยเหตุนี้ ผู้หญิงมากมายจึงอยากมีอะไรกับเขา แต่สำหรับเขาแล้ว มันกลับทำให้รู้สึกหดหู่อย่างมาก เพื่อพิสูจน์พลังของเขา เพื่อนจึงพาชัคไปเจอกับหญิงร่างท้วมคนหนึ่ง เพื่อนคิดว่าถึงแม้โลกจะใกล้ล่มสลาย ก็คงไม่มีใครหลงรักผู้หญิงคนนี้แน่ๆ หลังจากลังเลอยู่นาน ชัคก็รวบรวมความกล้าและชวนเธอไปดินเนอร์ หลังดินเนอร์เสร็จ พวกเขาก็ได้มีช่วงเวลาอันเร่าร้อนร่วมกันทั้งคืน หลายวันต่อมา ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีคนรักเลย ชัคดีใจอย่างมากที่พลังของเขามันเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อ แต่ในขณะที่เขากำลังมีความสุข เขากลับเห็นผู้หญิงคนนั้นสมหวังกับความรักบนทีวี ด้วยความกลัวว่าจะเสียแคม แฟนคนปัจจุบัน เขาจึงเตรียมอาหารเช้าสุดหรูไว้ให้ และไปหาเธอที่ทำงานเพื่อเซอร์ไพรส์ แต่กลับทำให้แคมรู้สึกรำคาญอย่างมาก วันต่อมา ชัคเตรียมแหวนไว้เพื่อขอแต่งงานอย่างรวดเร็ว แต่ทันทีที่เขาไปถึงสวนน้ำ เขากลับเห็นชายคนหนึ่งกำลังพูดคุยกับแคมอย่างสนุกสนาน นั่นทำให้เขาโกรธมากและเข้าไปซัดชายคนนั้นจนเละ การกระทำนั้นยิ่งทำให้แคมผิดหวังในตัวเขา และสุดท้ายก็ขอเลิก ชัคที่สิ้นหวังนั่งอยู่ริมถนน เขาเห็นชายเร่ร่อนทำขวดเบียร์ตกลงพื้น ขวดหมุนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะชี้ไปยังผู้หญิงชุดดำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ทำให้เขานึกถึงคำสาปที่เพื่อนคนหนึ่งเคยเสกใส่เขาเมื่อตอนยังเด็ก เขาจึงรีบไปหาเพื่อนคนนั้น ชัคบอกว่าเขาเสียใจจริงๆกับสิ่งที่ทำลงไปในตอนนั้น และหวังว่าเธอจะให้อภัย แต่เพื่อนกลับหัวเราะและบอกว่า ตอนนั้นเธอเป็นแค่เด็กเอง คำสาปนั่นจะเป็นของจริงได้ยังไง แล้วเธอก็อธิบายว่าเหตุผลที่เขาอกหักไม่ใช่เพราะคำสาป แต่เป็นเพราะนิสัยของตัวเขาเองต่างหาก เมื่อได้ยินแบบนั้น ชัคก็เริ่มเข้าใจปัญหาของตัวเอง เขาจึงพยายามชดเชย ด้วยการนัดชายที่เป็นรักแท้ของแคมให้มาเจอกับเธอ และเมื่อเห็นเธอยิ้มอย่างมีความสุข เขาเองก็ยิ้มตามไปด้วย แต่แล้วเพื่อนก็พรวดพราดเข้ามาในบ้านของเขา และบอกเขาว่าแคมจะไปแอนตาร์กติกากับชายคนนั้น ถ้ายังชอบเธออยู่ก็รีบตามไป ไม่อย่างนั้นนายจะเสียใจภายหลัง ชัคจึงรีบซิ่งไปที่สนามบิน บนเครื่องบิน เขาพบแคมและสารภาพรักอย่างจริงใจ พร้อมขอโทษเธอ หวังว่าเธอจะให้อภัย เขาขอร้องไม่ให้เธอไปกับชายคนนั้น ซึ่งทำให้แคมทั้งดีใจและแอบขำเล็กน้อย เธอจึงอธิบายว่า เธอแค่จะไปทำวิจัยไม่กี่วันเอง อีกทั้งภรรยาของชายคนนั้นก็ไปด้วย สุดท้ายทั้งสองก็คืนดีกัน แต่สิ่งที่ชัคไม่รู้ก็คือ หลังจากที่เขาขอโทษ เพื่อนสมัยเด็กของเขาก็ได้หยิบกล่องใบหนึ่งออกมา และแอบถอนคำสาปให้กับเขา